สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จินฮีจะนำเสนออาหารไทยนะคะ วันนี้อยากทานอาหารขมๆนะคะ ก็เลยเอามะระที่อยู่ในช่องฟรีซเป็นมะระที่ผักเราปลูกเองนะคะ เป็นผักปลอดสารค่ะ วันนี้ก็เลยจะนำมาแกงอ่อมใส่เนื้อนะคะ ใครที่ชอบทานขมลองเอามาแกงดูนะคะ ส่วนเครื่องแกงนี้เราทำไว้นานแล้วนะคะ ก็เอาทำใส่ช่องฟรีซเก็บไว้ค่ะ เมื่อต้องการทานก็นำออกมาแกงได้เลยนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยพริกเกาหลีแล้วก็พริกของไทยเราผสมกัน ใส่หอมกระเทียมตะไคร้แล้วก็กระชายนะคะ ปั่นให้ละเอียดเก็บใส่ภาชนะไว้ เมื่อเราต้องการทำอาหารก็สะดวกสบายง่ายนะคะ เอาออกมาทำได้เลยค่ะ ใครที่ชอบทานขมมะระขี้นกเลยค่ะ เป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการด้วยนะคะ ช่วยให้เจริญอาหาร ใครที่เบื่ออาหารเป็นโรคท้องผูกเป็นประจำนะคะ ลองทำทานดูได้ผลแน่นอนค่ะ นอกจากนี้เขายังช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วยนะคะ วิธีแกงอ่อมก็ไม่ยากนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็น้ำปลาบ้านๆนี่แหละค่ะ เราจะคั่วเนื้อให้สุกก่อนนะคะ ถึงจะเอาผักลงค่ะ สำหรับแกงอ่อมนี้เขาจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ ใส่น้ำพอดีท่วมผักนิดหน่อยนะคะ ถ้าใส่เยอะก็จะเป็นแกงค่ะ ถ้าใส่น้อยลงก็จะเป็นอ่อมนะคะ พอเนื้อสุกแล้วเราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ พอมันเดือดนะคะ กลิ่นหอมกระชายฟุ้งห้องเลยนะคะ ชีวิตของคนอยู่เมืองนอกถ้าได้กินอาหารไทยนี่รู้สึกว่าเจริญอาหารแล้วค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นวิธีการอ่อมเนื้อใส่มะระมีรสชาติขมนิดๆนะคะ แล้วก็กลมกล่อมมากๆค่ะ ไม่เผ็ดด้วยนะคะ ก็ทำให้ทานได้เยอะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ